สวัสดีครับพวกเราที่รักทุกคน การโปรแกรมจิต ที่ทำให้ความปรารถนาของเรา ได้เกิดขึ้น กลายเป็นความจริง มันคือการ เข้าถึงตัวเองอย่างลึกซึ้ง เป็นการเรียนรู้ ความเป็นตัวเองในทุกแง่มุม เป็นความรู้สึก ที่เรามีเวลาอยู่กับชีวิตของเราอยู่กับตัวเองมากขึ้นอาจจะเป็นช่วงของ social distancing หรือการเก็บตัวทำงานอยู่กับบ้าน หรือ work from home หลายคนอาจจะ ย้ายออฟฟิศ มาไว้ที่บ้านหรือทำงานที่บ้าน หรือทำให้ออฟฟิศกลายเป็นส่วนหนึ่งของบ้าน และงานของเราก็คือส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิต ที่ ที่เก็บตัวอยู่ที่บ้าน แน่นอนเราอาจจะ มีเวลาดูหนังฟังเพลง เราอาจจะมีเวลาอยู่กับตัวเอง ตอนที่เราอยู่กับความเงียบจริงๆ ตอนนั้นละเราจะได้ยินเสียงของ ของจิตวิญญาณของเราได้ยินเสียง ของหัวใจของเรา และแน่นอนโปรแกรมที่จะทำให้เราบรรลุถึงความปรารถนานั้น มันคือความรู้สึก ที่เราจะต้องออกจากความวุ่นวาย ความวุ่นวายที่อยู่รอบตัวเราความวุ่นวายที่มีอยู่ในชีวิตของเรา จนเราเคยชินหรือคุ้นเคย มัน อยู่ท่ามกลางความโกลาหลอึกทึกของโลกของผู้คน แต่เมื่อไหร่ที่ความเงียบมัน มันเกิดขึ้นในหัวใจของเรา ผมจำความรู้สึกของตัวเองได้ตอนที่ตื่น ขึ้นมาอยู่ๆก็ตื่นขึ้นมาประมาณตีสองตีสาม มันเงียบไปทั้งหมดเหมือนโลกทั้งใบมันเงียบไม่มีอะไรเลย มันดูว่างเปล่ามันดู มันดูเหมือนเราได้เข้าสู่ความ ความอะไร ความเงียบงันอย่างแท้จริง ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรามัน มันพลัน สงบแล้วก็ แล้วก็ เราก็ปราศจากสิ่งใดเลย ความเงียบที่ ที่เราได้รู้สึกกับตัวเอง คือความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นตอนที่เราตื่นขึ้นในตอนตีหนึ่งตีสอง ตีสามตีสี่ มีเวลาที่จะ ที่จะรับรู้ลมหายใจ มีเวลาที่จะจะรู้สึกกับหัวใจของเราลำดับถึงความรู้สึกมากมาย ที่มันมีอยู่กับตัวเราเองต่อความเงียบต่อชีวิตของเราต่อทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เรากำลังเผชิญอยู่เมื่อรุ่งสาง ในเช้าวันต่อไปในเช้าวันรุ่งขึ้น ความกระทึกคึกโครมความ นะความอะไร ความเป็นชีวิต ที่เต็มไปด้วยความ หลากหลาย ก็จะเกิดขึ้นกับพวกเราอย่างไม่ต้องสงสัย แต่เมื่อเราตก ตกผลึก กับความสงบ มันก็เหมือนผ่านพายุร้าย ของความคิดที่มันคอยปลุกปั่นซ้ำเติมเรา ซ้ำแล้วซ้ำเล่า หน้าที่ของเราก็คือเราจะต้อง ค่อยๆตั้งสติ เพื่อที่จะรู้สึก ถึงความสงบที่แท้จริง มันเป็นกระบวนการของชีวิตที่เราจะเข้าถึงการสั่นสะเทือนอานุภาพของ ความสำเร็จหรือความอุดมสมบูรณ์หรือความโชคดี หรือสิ่งที่เราอาจจะต้องเรียกว่าถึงเวลาแล้ว ที่เราจะดีไซน์ชีวิตถึงเวลาแล้วที่เราจะออกแบบ ออกแบบอะไร ออกแบบตัวเราเอง ในแบบที่เราปรารถนา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ผมใช้ ใช้คำพูดนี้กับพวกเราอยู่เสมอตราบใดก็ตามที่ยังมีลมหายใจอยู่ ยังไม่สายเกินไป ที่จะให้โอกาสกับชีวิต ยังไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ และที่สำคัญก็คือวันใหม่เกิดขึ้นเสมอ วันนี้กำลังจะสิ้นสุดลงในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าและในวันรุ่งขึ้น ที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ก็กำลังจะเริ่มต้นอีกเช่นเดียวกัน มันคือสภาวะของชีวิต ที่เต็มไปด้วยความ ความอะไร ความอะไร ที่เต็มไปด้วยการที่เต็มไปด้วยการหมุนเวียนเปลี่ยนผันไปตามกาลเวลา ฟ้าหลังฝนมักสวยงามเสมอ อากาศ ดีก็มักจะเกิดขึ้น ในช่วงที่ ที่อะไร ในช่วงที่ ในช่วงหลังฝนตกที่ ทุกอย่างจะดูร่มรื่น ชุ่มชื่น และเย็นสบาย การเผชิญกับบททดสอบของชีวิตก็ไม่แตกต่างไปจาก การผ่านพ้นพายุร้าย ที่มันเกิดขึ้นจาก วิกฤตสถานการณ์ผู้คนหรือแม้กระทั่งความคิดของเราที่มันฟุ้งซ่าน ที่มันรุ่มร้อน ที่มันกระวนกระวาย หรือที่มันสับสนกับตัวเองดังนั้นการจะหยุดพายุได้เราต้องหยุดใจของเรา หยุดใจที่จะค้นพบความสงบความเบิกบาน ความเป็นตัวของเราเอง ไม่ต้องไปเปรียบเทียบไม่ต้องไป ไปอะไร ไปเหมือนกับใคร แค่เข้าใจถึงความปรารถนาแค่เข้าใจถึงหัวใจที่มันมุ่งมั่น เราก็จะสามารถเปิดรับกับ กับสิ่งที่เรา กับสิ่งที่เรากำลัง กับสิ่งที่เรากำลังใฝ่คว้าใช่ มันเป็นความรู้สึก ที่เราจะต้องค้นพบชีวิตของเรา พื้นที่ของ ของชีวิต ที่เต็มไปด้วยเนื้อหาและ และอะไร เนื้อหาและแก่นสารใช่ มันกำลังทำให้เราทุกคนได้เจาะลึกเข้าไปสู่ สู่ความคิดความรู้สึก ที่ลึกซึ้ง ความเป็นตัวของตัวเอง ความรู้สึกว่าเรากำลัง กำลัง กำลังเรียนรู้ชีวิตอย่างลึกซึ้ง เรียนรู้ความปรารถนา ที่เรากำลังวางใจของเรา ให้สอดคล้องกับการดึงดูดสิ่งที่เราต้องการจาก กระแสธารแห่งชีวิตกระแสธารแห่งจักรวาล การค้นพบ ชีวิตของเราก็คือการรู้จักตัวเองการรู้จักตัวเองก็คือความคือการเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ไป ไม่ไปต้องไม่ไปไม่ต้องทำตัวให้เหมือนกับใคร และไม่ต้องไปเลียนแบบใคร ไม่ต้องไปก๊อปปี้คนอื่นเข้ามา เราแค่รู้จักตัวเองอย่างแท้จริงเราแค่รู้ รู้สึกกับชีวิตอย่างลึกซึ้งแล้วเราจะรู้ว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างไรแล้วเราจะรู้ตัวเองว่าเราจะต้องทำยังไงและเราจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ ที่อะไร ที่ใจของเราปรารถนา มันจะเกิดขึ้นเมื่อเรา เมื่อเราตระหนักรู้ถึง ตัวตนที่แท้จริงของเรา ความ ความรู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้ง มันจะทำให้เรา สามารถแยกแยะ และสามารถสร้างกระบวนการแห่งความสมบูรณ์แบบของชีวิตในรูปแบบของ วิธีการ หรือจุดมุ่งหมาย ที่เราจะไปถึงชัยชนะหรือเป้าหมายปลายทางได้อย่าง ได้อย่างง่ายดายหรือได้อย่างชัดเจนที่สุด มันคือจุดเริ่มต้น ที่พวกเราจะต้อง กลับมารู้สึกกับชีวิตของเราอย่างแท้จริง ชีวิตที่เราต้องรู้ว่า ทุกคนผิดพลาดได้ ทุกคนต้องเผชิญกับบททดสอบมากมาย เป็นบททดสอบที่เราจะต้องมา มาวางใจ ที่จะเข้าใจและยอมรับชีวิต ผมนึกถึงช่วงเวลาที่เราเดินเล่นอยู่ใน ในสวนสาธารณะหรือสวนป่าข้างบ้าน หลังฝนตกใหม่ๆมันร่มรื่น เสียงแมลง ในช่วงที่ ฟ้า กำลังจะ พลบค่ำ มันคือความรู้สึก ที่เรากำลังเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรา มันเป็นความรู้สึก ของความสงบ ของความ เรียบง่าย และของความดื่มด่ำของชีวิต ที่เราได้รู้สึกกับตัวเองอย่าง อย่างแท้จริง ความรู้สึกที่เราไม่ต้องทำตัวเองให้มันแตกต่างจากคนอื่น ความรู้สึกที่เรายอมรับความเป็นคนธรรมดาความรู้สึกที่เรารู้ว่าความปรารถนาของเรา มีเราเท่านั้นที่จะ ลิขิตเนรมิต ให้มันสม ให้มันสมปรารถนาตามที่เราตั้งใจได้ ตามที่เราตั้งใจไว้ และแน่นอน กว่าที่เราจะไปถึง เป้าหมายปลายทาง เราจะต้องค้นพบวิธีการที่สุดยอดที่สุดเพื่อจะไปถึงผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน เมื่อเรารู้แล้ว เมื่อเราเข้าใจแล้ว เมื่อเราประจักษ์แจ้งแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็แค่ อุทิศชีวิตอุทิศตัวเอง ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันสอดคล้องกับความสำเร็จ ให้มันสอดคล้องกับจักรวาล ให้มันก็สอดคล้องกับสิ่งที่เราปรารถนา และโปรดจงรู้ไว้เถอะว่า ความเมตตา ความกรุณา คำขอโทษ หรือสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบกับชีวิต คือภาระหน้าที่ที่สำคัญ ที่เราจะแบ่งปันที่เราจะยอมรับ ที่เราไว้ใจตัวเอง ที่เราจะไว้ใจตัวเองให้มากขึ้น ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากการเข้าใจชีวิต จากการเข้าใจตัวเองจากการเข้าใจโลกใบนี้ ทุกลมหายใจ ทุกความรู้สึก คือความเข้าใจ ที่เราจะจะไม่หวงแหนตัวเอง จะไม่ติดอยู่กับความตระหนี่ เป็นผู้ให้ และเป็นผู้รับ ที่รู้จักชีวิตด้วยปัญญา ใช้ชีวิตอยู่ ในแบบของคนที่ไม่ ไม่หลงระเริงอยู่กับ ค่านิยม หรือโลก ซึ่งมันกำลัง ล่อลวงให้เราติดกับ อยู่กับสิ่งจอมปลอม วันนี้เราจะรู้สึกถึงศรัทธารู้สึกถึงความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ ที่เราใช้เราใช้ชีวิต เพื่อจุดแสงสว่างเพื่อเปล่งประกายของ ของอะไรของพลังงานชีวิต ให้มันลุกโชติช่วงออกจากหัวใจของเรา แค่รู้สึกกับลมหายใจ แค่รู้สึกกับ กับความแน่วแน่ความมุ่งมั่นกับชีวิต เราก็จะสามารถ ใช้ชีวิตได้อย่าง ได้อย่างลึกซึ้ง ชีวิตที่เราจะได้มีเวลา อยู่กับความรู้สึก อยู่กับความ ความผ่อนพักอยู่กับความตระหนักรู้มากขึ้น มันคือการเปลี่ยนแปลงของพวกเรา ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราในทุกด้านในทุกมิติ เราจะต้องเรียนรู้ที่จะให้รายละเอียด ที่จะเอาใจใส่กับชีวิตมากขึ้น ที่จะใช้สัญชาตญาณ ในการที่จะสร้างสรรค์ สิ่งที่มีคุณค่าและความหมายกับชีวิตของเรา ไม่ละอาย ที่จะทำความดี และยืนหยัด ที่จะต่อสู้กับความขัดแย้ง หรือเอาชนะ ช่วงชีวิตที่มันมืดมน เอาชนะ ช่วงเวลาที่ทำให้เรารู้สึกงอนแง่น และสับสน ถึงเวลาแล้วที่เราจะรู้สึก รู้สึกกับความชัดเจนในตัวเอง รู้สึกกับความมุ่งมั่นรู้สึกกับความแน่วแน่ ในรายละเอียดของชีวิต อย่าใช้ชีวิตแบบคนที่อวดเก่งทรนง อย่าใช้ชีวิตแบบ แบบอะไร แบบโฉบเฉี่ยวหวือหวา จนทำให้เราขาดแก่นสารและคุณค่าที่แท้จริงในคุณค่าของความมีอยู่ของเรา ฉะนั้นการเข้าสู่จุดสูงสุดที่เราเรียกว่าการบูรณาการของชีวิต มันก็ต้องเกิดขึ้นจาก ความ สงบสุข ความเบิกบาน ความแน่วแน่ในชีวิตอย่างลึกซึ้ง ไม่โกรธง่าย ไม่เจ้าอารมณ์ ไม่หงุดหงิดฉุนเฉียวหรือวู่วาม จนไร้เหตุผล และในขณะเดียวกันก็อยู่กับความสงบ อยู่กับชีวิตเหมือนคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาว อยู่กับความรู้สึก ที่เป็นอิสระจากความวุ่นวาย จากโลกภายนอกที่ทำอะไรเราไม่ได้เมื่อโลกภายในของเรากันตัวและตกผลึกในที่สุด มันคือช่วงเวลาของการ ascension หรือการวิวัฒนาการของชีวิตผ่านจิตวิญญาณหรือจิตใต้สำนึกของเรานั่นเอง และความรู้สึกนี้มันซาบซ่าน อยู่ในหัวใจของคนที่รู้สึกถึงคุณค่า อยู่ในความรู้สึกของเราทุกคนตอนที่เรารู้สึกว่าเราจะ เราจะอะไรเราจะเริ่มต้นในสิ่งที่มีคุณค่าให้กับชีวิตตั้งแต่วินาทีนี้ เราจะ เราจะอะไรเราจะดีไซน์ชีวิตออกแบบชีวิตของเราให้มัน ให้มันอะไร ให้มันมีคุณค่าและมีความหมายในแบบที่เรา ปรารถนาอย่างแท้จริง มีความสุข กับ กับชีวิต ที่มันพอเพียง ชีวิตที่มันไม่ต้องเห่อเหิมมากเกินไป ชีวิตที่ เรียนรู้ ที่จะลดละความโอ้อวด อวดรวยอวดเก่งอวดดีทั้งหมดนี้เราจะปลดปล่อยมัน แต่จงใช้แรงปรารถนา ทำทุกสิ่งที่เราปรารถนาด้วยหัวใจที่มัน ด้วยด้วยอะไรด้วยหัวใจที่มัน มันทุ่มเท ไร้สิ้นซึ่งตัวตน และทำมันด้วยความรู้สึก ว่ามันคือผลงาน ชิ้นโบแดงของเรามันคือ masterpiece ของเราและในที่สุดเราก็จะได้รับผลลัพธ์ ที่สุดยอดที่สุดนั่นคือความสำเร็จตามที่เราปรารถนา อย่าต่อต้านธรรมชาติ อย่าขัดแย้ง กับตัวเอง และจะอย่าย้อนแย้งกับชีวิต ที่มันกำลัง โลดแล่นอยู่ในกระแสธารแห่ง แห่งแห่งอะไรแห่งโลกใบนี้ ปาฏิหาริย์มันมีอยู่ตลอดเวลาและผู้สร้างปาฏิหาริย์นั้น ไม่ใช่ใครคนอื่น มันก็คือพวกเรานั่นเองขอเพียงแต่ เราค่อยๆที่จะมีความสุข สงบ และเยือกเย็น กับชีวิตแต่ละวัน ที่มันเต็มไปด้วยความ ความเรียบง่าย และความงดงาม มีชีวิตอยู่ทุกลมหายใจ ด้วยความรู้สึก ผ่อนพักตระหนักรู้อย่างแท้จริง และนี่คือสิ่งที่เรากำลังรู้สึกกับมัน มันคือความรู้สึก ของหัวใจ ที่ไร้เงื่อนไข มันเป็นความรักมันเป็นความจริงใจที่เรามีต่อชีวิตของเราและมีต่อผู้คนทั้งหลายในโลก มันคือความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในหัวใจของพวกเรา และมันตอกย้ำให้พวกเราทุกคนพร้อมแล้ว ที่จะผ่านพ้นอุปสรรคและสิ่งรุมเร้า วิกฤตของโลกที่ทำให้เราก้าวข้าม มาจนถึงวันนี้ และในที่สุดการ อะไรและในที่สุด การแพร่ระบาดของไวรัส ก็จะสิ้นสุดลง และแน่นอนชีวิตทั้งหมดนี้ คือบทเรียนรอยยิ้ม ทุกสุข เคล้าน้ำตา และความเบิกบาน ที่จักรวาลกำลังมอบของฝันหยิบยื่นสิ่งที่มีค่าให้กับเราเพียงแค่เราต้องรู้ว่าเราคู่ควรที่จะได้รับมันเราคู่ควร ที่จะสร้างเหตุปัจจัยให้สอดคล้องกับผลลัพธ์ ที่เรากำลังร้องขอหรือกำลังรอคอย น้อมใจ ที่จะ สัญญากับตัวเองว่าเราจะดูแลชีวิตให้ดีที่สุดขอบคุณชีวิต ที่เราจะเข้าถึงเป้าหมายและความปรารถนานั้น ด้วยการ ละลายอัตราความโลภ ความเห็นแก่ตัว หรือการเอาเปรียบ หรือการเอารัดเอาเปรียบ ให้กลายเป็นความยุติธรรม อย่ากลายเป็นคนบ้าคลั่งเงินทอง จนทำให้ศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิของความเป็นมนุษย์ต้อง ต้องสูญเสียไป เราจะใช้ชีวิตอย่างสง่างาม เราจะมีชีวิตอย่างคนที่ ชื่นชมในความ โชคดีของตัวเอง และเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยสันติสุข และความรักอันงดงามตั้งแต่วินาทีนี้และตลอดไป สัมผัสความรู้สึก จากหัวใจของเรา มันเป็นความรู้สึก ที่เราจะได้มองเห็นความเป็นจริงในโลก รู้จักตัวเองเนี่ยอย่างมากขึ้น และแน่นอนทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากำลังเรียนรู้ มันคือการ เติมเต็มชีวิตของเรา ให้เต็มไปด้วยคุณค่าและความหมายของ ของชีวิต ที่เรามีอยู่ทุกลมหายใจ ชีวิต ที่ลึกซึ้งที่สุด ไม่ใช่ชีวิต ที่อยู่กับความดิ้นรน หรืออยู่กับความเฉยเย็นชา แต่มันอยู่กับความปรารถนา ที่เรามั่นคงอยู่ในดวงวิญญาณของเราอย่างแท้จริงความปรารถนาที่จะออกจาก จากอะไร จากความกลัวออกจากความล้มเหลว ออกจาก ออกจากความคิดที่ทำให้เรารู้สึก รู้สึกท้อใจ วันนี้เราจะต้องสร้างพลังที่เราเรียกว่าดีไซน์ ดีไซน์ชีวิตเราจะต้องขับเคลื่อนพลังจิตใต้สำนึกที่เราเรียกว่าการ จูนจิตหรือซุปเปอร์จูน ให้เกิดขึ้นกับความรู้สึกของเราอย่างชัดเจนที่สุดนี่คือภารกิจที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เราได้บรรลุถึง โปรแกรม จิตที่บรรลุถึงเป้าหมายและความปรารถนาของเรา มันคือชีวิตที่ลึกซึ้งแต่อยู่ในทุกลมหายใจของเรามันคือชีวิตที่เรียบง่าย แต่มันอยู่ในตัวของคุณเหมือนที่มันอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคนและนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคนมันคือการเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตจากการ ลุกขึ้นมาลิขิตชะตาชีวิตของเรานั่นเองและนี่คือโปรแกรมที่สุดยอดที่สุดที่เริ่มต้นจากการลิขิตโชคชะตาชีวิตของเราด้วยตัวเรานั่นเอง
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.